เห็น เห็นหญ้า เห็นหญ้าขึ้นแบบนี้บ่ต้องตกใจเด้อค่ะ หญ้าหมู่นี้บ่มี บ่มีไอ้นั่นต่อข้าวค่ะ เพราะว่าถ้ามันถอกมันบานแล้วมันก็สิตาย พอมันตายแล้วมันก็สิเน่าเป็นปุ๋ยในนาข้าว สิเฮ็ดให้ข้าวงามค่ะ แรกแรกเราเฮ็ดนาเราก็ตกใจค่ะ เห็นต้นหญ้าขึ้นแบบนี้ พอเพิ่นบอกว่าหญ้าหมู่นี้ขึ้นบ่ต้องไปกังวลมัน เพิ่นว่าเดี๋ยวมันตาย นี่คือมันถอกค่ะ ก็หว่านปุ๋ยทับไปเลยค่ะ เดี๋ยวมันก็เปื่อยเน่าเป็นปุ๋ยไปนำกันค่ะ ทำนาปีนี้ฝนมาเร็วค่ะ พอฝนมาเร็วหอยก็มาเร็วค่ะ หอยเชอรี่หลายหลายค่ะในไร่ในนา เจอทุกคนค่ะปีนี้หอยเชอรี่หลาย อันนี้ข้าวคือรอดจากน้ำท่วมเลยค่ะ ปีนี้ฝนมาเร็วค่ะ ฝนตกใส่ หว่านข้าวแล้วก็ฝนมา หว่านสองรอบสามรอบค่ะ นี่คือข้าวรอดจากน้าไอ้น้ำท่วม เหลืองเหลืองนี่แม่นเบิดเลยค่ะ ดอกหญ้า ดอกหญ้าหมู่นี้มันกำลังถอกค่ะ เดี๋ยวมันก็เปื่อย เดี๋ยวมันก็ตายลง เป็นปุ๋ย
กลับมาคุยกันเลย บ่มีลมหรอกเขาตาย อะไรน้ำมันใสสิดีสุดแล้วน้ำคุ้นๆที่แรกเขามันบ่ใหญ่ย้อนหยังพวกหอยกินกันย้อนว่าน้ำมันขุ่นนี่แหละ